สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่ผมนุ NUEZBYE นะครับ อยู่กันในเกม HoN นะครับ ในโหมด normal นะฮะกับ Hero Monkey King นะครับ
ตึง ไม่คิดทุกตัวเลย
หมายถึงอะไรวูดแวกอะ
เออ
ระดับนักแข่งโปรลีกเหมียว โอ้ติด3ด้วยจะอ้วก
โอ้ลงกอลีอะไรไม่รู้อะ
ก็มาเลยครับ
โจ๊กเกอร์แฟมิลี่อะ ก็มาดีครับอะ
ดูล่างดูล่าง
มาสองรูนแรกรูนกระจอก
ถูกไม่ทัน กูเจอกลางเมมใส่กูอีกไหมนะ
ก็เมมกันหมดอยู่นะ
ตีเหมือนกันปะ
ไอ้เหี้ยหมูหน้าตายชิบหายเลย
แต่มุนน่าจะแพ้เพิกเพราะว่าถ้ามันแยกล่างก็โดนอันติเพิก อยู่ดีปะ แผ่นนี้เมื่อกี้โดดวอนไม่ได้แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
ศัตรูหายไป
ก็พิมพ์อะไรกัน
ขอลงล่างนะ ดวงได้วอล์กอะ กลางหาย
กันเร็วๆ อ้าวไอสัตว์ดวงมา
ศัตรูหายไปก่อนเหรอวะ
แอนติเมตคลิกซ้าย บีแวก
อ๋อ
หรือว่า
เกือบ
รุนบนรุนจริงนะ ดวงกำลังไป กระตุกบ้างปะ
ลื่นปื๊ด
ร่วงมา
วาร์ปคูดาวอะเด ได้อยู่เนาะ อยู่ในป่าปะยังอยู่ในป่าอยู่ปะ
อยู่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มานานไม่มี รอเขาดักอยู่
ดวงน่าจะวาร์ป
มีระเบิดมีระเบิด
โอเค
ศัตรูหายไป ระวัง
กลางหาย
ศัตรูหายไป
มาแล้วมาแล้ว
แอนโดหาย
หายไป มีใครใจดีซื้อวาร์ปให้ได้ไหม
แชร์ตัวมา แชร์ตัวเป็นไหม
ทำไงวะ
สีเขียวเป็นสีเขียวเป็นสีเขียว
ศัตรูหายไปอาริกาโตโกไซมัส
อ่ะโลบอก
ดวงไปไหนวะ
ไม่รู้แอนโดก็หาย
ศัตรูหายไป
โอเค ดวงอยู่นี่นะ ดวงจริงน่าจะ บนนะ
ซื้อ
แมวต้องซื้อหว่อนไว้เว้ย
มา ตาย มีบอร์ดอะ มันก็แก้อยู่
โอเค กลับบ้านรีแป๊บเดี๋ยวไปบนเดี๋ยวไปแก๊งบน
โอ้โห มันไม่มีบอมนะ
วาร์ปมาหมดเลย น่าจะมีหวอนเมียวถ้าอย่างเงี้ยมีหวอนแน่นอน เพราะว่ามันมาน่าจะมีหวอนไม่หลังป้อมอ่ะ น่าจะหลังป้อมนะหวอนน่าจะมี
ลาลา
น่าจะหลังป้อม
ใช่ใช่เพราะว่ามันเห็นดึงมาเช็คดูน่าจะหลังป้อมแหละ ยังไงก็หลังป้อม
มันไม่มีตังค์ซื้อดิ
เดี๋ยวรีบ
กูล็อกก่อน
เอ๊ะเรากลัวเหรอ
เดี๋ยวรีบโยกกลางให้เดี๋ยวรีบโยกกลางให้กลางมันจะแตกแล้วเดี๋ยวรีบทำกลางให้ สลับเลนนนมันบอกว่าสวาปเลน
เอ๊ะได้บอร์ดละ
ได้ได้ คิวมันก่อน
ดวงเข้ากลางดวงเข้ากลาง ที่ว่าเอนโด นี่ในป่าแน่เลยวะสแต็กคีปในป่าให้มูลแน่เลย
ใช่ใช่ผมอยากเคลียร์ป่ามันอะ
มาดิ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  ต่อ ไปลากกองนั้นมาหน่อยดิ
หมด
หมดป่า กลับบ้านไปดีกว่า ข้างบนสรุปหวอนได้แก้แต่ตาย
อืม
สลับนะผมจะได้ไป
เออไปเลยไปเลยสลับเลยสลับเลย
เอ้ย
ไม่ได้ไปแล้วมึงอะ
โดนแคนเซิลว่ะ
ให้เหมียวตรงกลางได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
คลิปกำลังชน
โอ้เราเดินช้าจังวะ
มาดิมาดิมาดิ ผมไม่ได้ละ โดนสตันกัน พร้อมล่างก็ได้นะ
อืมมาล่างเลย
เดโววับล่างนะ ไม่ก็กลางอ่ะมีสองที่ วิ่งตามมาหน่อยได้ปะตัดรุนล่างวะ ดวงไปละ double damage
หมด
โอ้กลางสามตัวกลางสามตัว
กลางเยอะกลางเยอะ
เอาเลยเลย มันทิ้งล่างแล้วมันทิ้งล่างแล้ว
ก็ไม่มานา
มันมี double มีคนซ้อนนะดิเหมียว
ขวาสิบ
เราไปโยกบนแล้ว ระเบิดตรงนี้นะ
อันติแล้ว อันติเคคีป่ะ
น่าจะใช่
โดนขึ้นบน
เจ๊ปาเคลียร์หน่อยได้ไหมผมจะวาร์ปลง
น่าจะมาหมดโอเค ระเบิดตรงนี้
ระเบิดไหนระเบิดไหนเนาะ
น่าจะแถวๆเนี้ย มุมเนี้ยไม่รู้ว่าลองเช็ค เออเนี่ย แล้วไททันก่อกูของเยอะทีนี้ก็ภัยร้ายแล้ว
โดนแดดวะ
ไม่ตายเนาะ
ฉันก่อน ไฮไลท์
มาตายไม่เหลือ
บุ้ม โห
ลึกไปอะเด้
จบค่านั่นนะกูออกไอ้เล็บเขียว
หมดฟ้า สวยจัด เดี๋ยวไปโยกบนดีกว่า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
ร่วงกระโดดไปเดโวดึงพอดี
ด้วงกำลังจะโดดมาคิวใช่ไหม
มูหน้าตายห่าดีเว้ย โดก็จะตาย
มึงไม่มีเกิดนะจงจำไว้น้องพี่
ใครแก้มา
มี
เอาเดี๋ยวต่อ
อืมปลาตายไปเลย ไฮไลท์ดิ
เฮ้ยเอาให้ตายได้มูลอ่ะ สวย
โอ้ เมาส์กูก็เป็นร่อนหลอนยังไงไม่รู้วะ แล้ว
เอ้ย
ทัวร์กูตัวทัวร์กูตึงเกินนะเด สีชื่อนี้ไม่ได้มาแบบฟุกๆนะเว้ย
ไม่ได้มาแบบง่ายๆอ่ะ
เออ
กูยังจมอยู่ใน
พอดคืออะไรอ่ะ
กูเกือบ solo queue ได้เพิกไรเดอร์กูโคเด็กไอ้นอน
เด็กว่ะเอาเรื่องว่ะ โซโล่คิว
กูอุตส่าห์แทงให้รถถัง มึงก็ไปดีหน่อย
โอ้ยโทษ
น้องรักของพี่ <laughs> สุดยอดไปเลย ทำเว็บต่อละ
ของ
ลาเฮลมีคองกอพีช
มีของละ บอดฟ้าไอ้บอดบอด
ก็ได้กระทาฟ้าละ
เฮ้ย
เอนจิเนียร์ฟาร์มบนนะเด
Kongor has been slain.
เฮ็ดเฮ็ด ทำอะไรไม่ได้กดเก็บเรื่องทำ
โหแตกหน้าฟาร์มจัง
ก็เอาไปดิ
ดูดิแย่งแตก
มันอยู่เฮ้ยนี่
แย่งเลยนะมั้งเฮ้ยจะแล้วจะแล้ว
บอย
แย่งแย่งอะแย่ง
เปิดตัวเปิดใจแล้วก็แย่งเลย น่าจะฟาร์มเป็นเชียนกันอยู่ ไม่ทันว่ะ
ต้นมาต้นมาต้นมาไว้
ต่อ เอาปะ ไปเลยไปเลย นี่แหละบูทแบกมันโกงโหมดนี้อย่างนี้แหละ เช็คปะ
ยืน
ซอยยับ
มันเปิดของได้เร็วอะ ตัวมันโกง
Kongor has been slain.
ข้างบนไม่กล้าวิ่ง ข้างบนไม่ตัดขัดคำ
<laughs> หน่วยกบเก็บกู้ระเบิด
กำลังจะบอกว่าข้างบนไม่กล้าวิ่งเลยเดี๋ยวโดนระเบิด เรียบร้อย
เราเห็นเหมียวแล้วเว้ยเมื่อกี้ว่าโดนระเบิดเราจะวิ่งตามเหมียวแล้วเว้ยถอยเลยกูกด S วิ่งถอยกับหลังเลย ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
โอ้โหนี่ก็เกินไป
ไม่ตาย
เดี๋ยวก็ตาย
ซื้อเกิดมาปาบ้องเหมียว
8 วิเดี๋ยว8 วิ 5 วิเดี๋ยวตายละ
น่าจะวิ่งถึงแล้วมั้ง
มึงไปเล่นตรงนู้นทำไมเล่า
เฮ้ยไม่โดนเฉียดหัวเลยโว
มีของแล้วมี power กูอย่างชอบเลยบูทแบบ เซิร์ฟเวอร์ down อ่ะไอ้นนท์
ปกติ
โอเค
เฮ้ย มูน ไอ้เฮียนี่ดีกว่าเนี่ย
เปลี่ยนไรเดอร์
เปดไรเดอร์ไหม
<laughs>
บูอายไว้ทากอน
ไม่ออกโปรเด็ก
มุนของไม่ทันบูทแหวกอะดิบูทแหวกแบบ
ขอบคุณครับ
ครับผม ไม่เป็นไรครับข้างหน้าทำไม
ไม่มีอะไรที่ผิดตอนที่กูไฟไม่ติดแต่ตัวเองเป็นไม้ขีด
แล้วมันก็แยกไปคนเดียวนะแล้วมันก็บ่นทีมอีกว่าทำไมไม่มา stick กับมัน อ๋อโอเคก็เหมือนกูจะรู้ว่ากูจะนินทา ไม่รอดวะ สู้เลยแล้วกัน
เอ็ดเว
ไม่มีเกิน <laughs> กูก็นึกว่ามีเกิน
ไม่มี 10 วิ
<laughs> กูนึกว่าฟ้าจะผ่าเมื่อกี้ ต้องออกเดโมนิกแล้วก็แยกล่างสินะเกมนี้ มันจะหิวคีบล่างป่าวะ ไอ้เผือกเลยนี่แม่งติ๊กให้ดูว่าโคเด็กพร้อม
ก็ได้พร้อมแล้ว
พร้อมฉีด พร้อมฉีด
เฮ้ย BKB ว่ะ
วงแตกดิอย่างงี้จีจีดิ จีจีดิอย่างงี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเกมนี้ไอ้ลิงจ๋อ
โอ้เราจะโดนระเบิดอีก
ซื้อเกิดวะ
เจอแครี่ไว้ใจได้ก็ดีเว้ย
แทงเลยน้องพี่เออ โอเคโอเค มีเกิดปะน่ะ
มีแต่เกิดมาก็เหมือนเดิม มันไม่ตาย
มาแล้วเนาะ
เอามูลตายอีกแล้ว
มันมาแล้ว
มุนตายแล้วดิ อะไรอะอะไรมาแล้ว
สมุดสีน้ำเงิน
โอ้มันจบแล้วดิเมีย <laughs> รถดับฝันว่ะเปิดสบล็อกรู้นะ